ก็ขอกราบสวัสดีท่านในวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะมิสเตอร์ไดเกอร์ประตูเกมนะ เราจะมาเล่นเกม FIFA Online สามแต่เราไม่ได้เล่นเรามาตีบวกครับ ซึ่งอันนี้เป็นของเพื่อนผมนะครับ เราจะมาตีเปโด เปโดบุญบุกขึ้นบวกห้านะมูลค่าสามสิบล้านนะครับ เอาเลื่อนอยู่นะครับโอ้โหสองเวยไม่น่ามีครับ ไม่มีตัวล่อนะเราจัดไป เฮ้ยเขาบอกใช้แต้มด้วยนี่ว่ะลืมลืม ใช้แต้มด้วย ใจคือทีเดียว ถ้าเสียงลมเข้าไปขอไปเนี่ย หนึ่ง สอง ห้าทีไป สาม สี่ ห้า แล้วก็สิบเวียบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบไปครับ เปโด เปโดบวกห้าบวกห้ามาเปโดบวกห้า โอ้โห แต่ครับกูคืน ขอบวกหนึ่งยังดี โอ้ยบวกบวกบวกอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบวกสี่ บวกสี่ เยี่ยมบวกสี่แล้วเดี๋ยว เออสำหรับอันนี้ผมก็ ไม่น่าจะเจ๊งนะเพราะมันก็สี่เท่าเดิมนะก็ถือว่าโชคดีไปสำหรับวันนี้ก็ลาไปอย่างนี้ครับอย่าลืมกด ถูกใจคลิปหรือแชร์คลิปถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บๆบายครับ